จิต
เอาอันนี้ด้วยดิ
ไม่เอาไปทำไมนั่นน่ะ
ไปยศเพราะว่ามันในนี่
เอาไปทำอะไร
ไม่ต้อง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 เอาไม่ต้องเอาไป
เจ้าไม่ต้องอันนี้คอยถือมันถือ
มา
เฮ้ย
แห้ง
ไม่เอากิน
เอาไปเอาไว้นี่เอาไปทำอะไร
ต้องกันตัว
เออ บักจิตแกนี่มันสุดๆเลยว่ะนี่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 ผมกับบักจิตมาทำอะไรเหรอ บักจิตมันอยากแดกอะไรบอกมาอะ
มีผัวแล้วจ้า
ไม่ใช่เขาถามจะกินอะไร
อ่ะ
ท้องบนนางไม่ใช่เป็นยี่สิบเจ้านะ
มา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 
บอกโยมมาดักไปเอามะม่วงลืมอย่าลืมเก็บ
ถามว่าจะกินอะไรมันตอบว่ามีผัวแล้วจ้างงกับเองว่ะ
วันนี้ฟังด้วยนะ อย่าเพิ่งเสือกไว้วันนี้
นี่นี่นี่
พระเจ้าให้มาพามันมาเด็ดมะม่วง
วันเนี้ย
อันที่ดองไว้หมดแล้วจ้า
อ๋อ
อ่ะใครใครแดกใครใครแดกหมด
เอายกยกให้คุณปาเลยใครเด็กหมด ยังไม่กินได้ไหมวันนี้
ไม่ใช่รอบที่แล้วอ่ะ
วันนั้นเขาเราก๋วยเตี๋ยว
ใครแดกหมด
กินด้วยกัน
เฮ้ย ผมไม่ได้กิน
ไม่ไม่ไม่ใคร
ยังไม่ก็ตอบว่าหมดไม่หมด
ใคร
อ๋อ
ใครเป็นคนแดกหมดมึง
เยอะกว่านี้สิออกมาแล้ว
มึงมึงพูดมา
อย่างเขาสิบเอ็ดมันกูจำไม่ได้แล้ว
นี่นี่นี่
ที่ออกอีกเนี่ย
คือบอกก่อนว่ามะม่วงอ่ะ มันกินไม่ทันครับทุกคน
แกเข้าสองรอบยังปา
นี่คือมันมีหลายหลายรุ่นมากเลยนี่กำลังออกใหม่กำลังออกใหม่ เนี่ย แล้วก็ดอกออกใหม่ นี่คือมะม่วงเบาผมบอกว่า
มา
ซื้อปลูกไว้สักต้นหนึ่งนะ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง วันนี้เราจะทำการดองสูตรที่สองอยากรู้ว่าสูตรสองมันเป็นยังไง
ที่สอง
คุณต้องติดตาม
อาจจะห้าเลย
เนี่ยป๊อปไปช่วยเก็บไปดินี่คือ
ดกมาก
ฮะ
ดกเยอะ
อันนี้คือผัวเอ่อใหม่สมจิตเขา
มันกันของสารของสาร
อาจารย์ป๊อปอ่ะ อ่ะมึงช่วยมึงเก็บกับผัวเมือง
อ่ะช่วยเก็บมะม่วงหน่อย
อ่ะเก็บกับผัวเมือง
หัวคนบ๊อบใช่ไหม
อืม
เออเออ
อ๋อ
อย่าเอาลูกอ่อนเกินนะ
เฮ้ยมึง
อย่าตามเข้ามาเขาเก็บบักม่วง
ไม่จะดูมะม่วงก็จะดูวิธีเก็บไง
เจ้า แกอยู่ตรงโน้นงั้นไม่เก็บอ่ะ
อ่า
ป๊อปหักตรงนี้เลยเก็บตรงช่อเลย
ค่อยพูดมึงต้องกินจริงๆนะโยเออทานก็ยังไม่ได้ครบสองก้อน เอารูปแบบไหนมึงไม่เด็ดมึงก็ต้องกินไง
อะไรกูให้มึงเก็บมะม่วง ไอ้
ก็เก็บสิ
ไม่หมดไง
ลูกเล็กไม่ไม่ไม่เอานะ
เอางี้นะมะม่วงวันนี้มีมีคนเก็บเอาเก็บไป
เอามีดดีกว่า
เอาลูกแบบไหนกี่ลูกให้เก็บกี่ลูก
ตรงเนี้ยไอ้ที่เป็นช่อๆใหญ่ๆอ่ะ
เก็บหมดแหละที่แก่ๆอะเก็บเลย
เก็บเป็นช่อไม่ได้เก็บเป็นลูกนะ
เออ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
อะไรมั่งที่มึงทำได้บักเกตปากมึงดีเหลือเกินแต่พอให้
มันเข้ามาขวางมึงเด็ดทำไม
อ้าวมึงไม่เด็ดล่ะ
มึงบอกกูทางนี้กูเด็ดได้ไหมเออ
อ้าว
อย่าเข้ามาจะเด็ดเอง
เออ
นั่นอันตรงนั้นได้เขาจะเอาไปเ
งงกับมันวะ
เอาลูกแก่ๆแหละ
อาโยรับนะ
อย่าโยนนะ
รับด้วยสิตะกร้าเดี๋ยวกูจะเอาฝั่งนู้น
โอ้โหเรื่องมากว่ะ
โอ้โห เป็นไง ใช้ด้วย
โอ้ยโยนตะกร้า
อ้าว โยนไม่ได้ เดี๋ยวมันจะช้
มันเปื้อน นี่นี่
เอาเอา
บล็อกสิบเอ็ด
โยมึงดูไม่ได้นะโย
ำ มามาส่งมา
เอาเยอะไหมจ้าเป็นพวง
เก็บหมดแหละที่แก่ๆน่ะ
ไปได้ตุ๊กเขาบอกลูกเล็ก
มันก็ลูกเล็กมันเป็นพันลูกเล็ก
อันนี้พอดีแล้ว แต่ว่า ลูกนั้นพวงนั้นให้คุณปาเก็บนะจ๊ะ
มึงต้องเก็บเองสิ
อ๋อพวก
มันไม่ให้สักทีสาม
นี่ฮะดกมากเลย คือมะม่วงนี้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมรีบเก็บแล้ว
เต็มมันหัวแล้วเนี่ย
เขากินอ่อน พอแก่แล้วมันจะเป็นเปลือกมันจะเป็นจะไม่มีเนื้อ
ถ้ากูเด็ดแล้วนะ
นี่นี่
มัน ถ้าถ้าเด็ดแล้วเนี่ยหมายถึงว่าต้องบินกลับไปก่อนทำยังไงได้จะได้แบงค์ร้อยมาออกได้ อยู่ในนี้ครบแล้ว
เฮ้ยมันเล็กเกินทำไงทำไม
เด็กเล็กอยู่
โอ้โหบักจิต
อันนั้นโตไปเอามาที่พวงนั้น
โอ้โห
มาคอยหิ้วตะกร้าดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง เจ็ด
หิ้วตะกร้า
นี่แหละ
นี่ไงทั้งทั้งฝั่งนั้นมันไม่เอา
โอ้โหแบบนี้มึงไม่เด็ด แบบนี้มึงไม่เด็ด มึงเด็ดมึงเด็ดลูกลูกเล็กเกินอ่ะ
โอ้ย
อาบักจิต
สองบอกว่าชื่อจิตแล้วอย่าเข้ามาจ้าลุงอย่าเข้ามานะ
อืมไอ้นะเอาเอาเอา
มึงอย่าเข้ามาใกล้
ไม่ใกล้หรอก อย่าไปโยนแรงช้ำ
มึงเรื่องมากว่ะ
มึงไม่เห็นลูกโตนะบ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบนะเอาป๊อบให้ผมป๊อบนะ
เออบ๊อบ เออ บ๊อบไม่เป็นมากนะ
ลุงลุงลูกนี้ยังไม่ได้ไง
นั่นนั่นบอกมาเลยนั่น
ได้แล้ว
ตอนแหลลูกใหญ่ๆมันจะเด็ดเป็นพวงได้ไง มันกินไม่หมดไม่ได้กินสักทีจะไม่ทันยังยี่สิบเขาอะดิ
มันเป็นพันลูกเล็ก อืม
นะคม
วนมาตังอะไร
เอาซื้อออกให้ป่ามัน
เรื่องมากกว่าบักจิต
จริงเนี่ยก็ยี่สิบมันไม่ให้กูร้องน่ะนะรองเท้ากู
มึงอะเรื่องมากเลย มึงไม่เด็ดมาทั้งช่อนะ
เด็ดเลยช่อนั้นเด็ดเลย
อ๋อลูกนึงมันเล็กนะอยู่เออไอ้เหี้ย
เด็ดเลยเด็ดเลย
ป๊อปป๊อปป๊อปช่อนี้ป๊อป
บอกกูไป
นี่นี่ช่อนี้ช่อนี้
ช่อนี้มันลูกลูกเล็กลูกใหญ่แล้วเอาไม่ได้จ้าเพราะสวนนี้
ชอบเลยไหม
อ่ะได้เลยลูกนั้นอ่ะ
ของที่เขาปกป้อง
มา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 
เด็ดเลย
เดี๋ยวช่อเลย
ถ้าดองแล้วถ้ามันไม่กินนะจ้าเดี๋ยวอยู่สองลูกจะขายลูกละสิบสองบาทหรือยี่สิบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มึงอย่าดึงแบบนั้นดิลูกเล็กมันร่วง
สอง เอาครับรับครับ
มึงก็เอาวางดิ
ลูกแรกเลือกออกนะจ้าให้
อย่าโยนนะ
KFC กินไก่ตอนนี้สิบไปเลยไปยี่สิบห้า
อืมมันเกี่ยวอะไรกับ
อันนั้น
KFC มึงวะ
นั่นมัน KFC
ก็ซื้อออกกับจ้าสิบห้าบาท
ป๊อปเนี่ยช่อนี้
เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่ยี่สิบ
ไหนเออลูกนี้เกือบยี่สิบลูกอะ
สามสิบเหรียญสิบแล้วก็
ป๊อปช่อนี้
สามสิบเจ็ดหกบาทไหมอืมไปเดี๋ยวเขาเจ้าเรา
เออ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  เออลองลองเงียบสักแป๊บนึเงียบแป๊บ
นั่นน่ะ ป๊อปที่ที่เท้าเนี่ย
ไปดูต้นอื่นได้ไหมคุณป้า
ที่ ที่ที่ที่กองกับดินอ่ะเออเอามาเลยนั่นน่ะ
บอกไปทั่วที่ยี่
เออเออเอามา
ไม่คุ้นนั่นแหละว่าวไว้ทั่วทีบเลย
ไม่เป็นไรครับ
มันร่วงลูกเอามาเลย
พักยายแดงไม่เคยทิ้งผู้กองมีคนเดียวในโลก
คราวที่แล้วเองได้กินมาป๊อป
ได้กินนิดนึงครับ
มีตัวเดียวก็ได้
ที่ดองไว้ให้อ่ะ
ใช่ครับ
ให้ตะนองไปเยอะนะ
บินไปทุกประเทศกูสั่ง
ได้กินอยู่เชียว
มามามาเปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้นเปลี่ยนต้น
ไปต้นใหม่แล้วไปต้นใหม่
เดี๋ยวครับลุง
มามามา
แล้วเด็ดประกอบลูก
ไปกิน
มึงช่วยบักป๊อปไป
ตัวนี้
ไปไปไป
มึงช่วยบักป๊อปมา
บอกพวกนี้เดินไปดูมั้ง
อ่าอ่าอ่ามาเหอะ
มามา
อัดเขารออยู่สนามบินนะ
อืมอะไรสนามบินอีก
ให้คุณลงไม้ลงมือเรียกไว้คุณจะไม่กินแม้กระทั่งที่ดองไว้สิบสองลูก
โย
ก็อยู่ตามก็คือ
ไอ้มะเขือเทศที่มันดกจริงป่ะนะดูดินี่ฮะ นี่คือมะเขือเทศที่ว่า
ไอ้กูหมูลูกออกนะ
ปลูกเล่น
ปลูกเล่นๆไว้ดูฮะ ดูลูกฮะ
ยี่สาม
โอ้โห
สุดยอดเลยต้นนี้
โอ้โหดกมากเลย
ปลูกทิ้ง
แบกไม่ได้ไงมันไม่มีแบกเลย
ปลูกปลูกเล่นๆไหมเนี่ยปลูกเล่นๆไหมเนี่ย ออกลูกเต็มเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โห ดู
ไปได้ไงแค่ตัว
เป็นพวงเลย ออกทุกข้อนะโย อ่า
ตรงไหนที่มีดอกออกหมด
หลานแล้วก็หน้าตาดี
มันไม่มีลมด้วยอาจารย์ตรงเนี้ย ลมมันไม่ตีโดน
เอาเลยจับเลย
ไม่ได้กินเลย
โอ้โหมาหยิบมาเลยหยิบมาเลย เดี๋ยวไปดองเดี๋ยวไปดอง
กล้วยนะลุงเขาเจ้าฝากมาอยู่
เดี๋ยว มึงไปช่วยไอ้บักป๊อป มึงนี่มันเรื่องมากว่ะ
พี่ชื่อป๊อปไง
เออ
ก็ผัวมึงจำไม่ได้เลยชื่ออะไรอ่ะ
มันเขามาอยู่กัน
ไม่มีเมียด้วย
ไอ้ป๊อปมันรวยนะเว้ย เอาบาบักจิตเอาบา
อืม
มันเป็นกระสอบมัดป่าดีกว่านะบ๊อบนะ
โอ้ยมากกว่ากระสอบอีกตังค์อะ
เล็กลัก
เออ
เห็นป่ะนี่มะม่วงมันก็เก็บเป็นเนี่ย
อ่า
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บไปนู้น
เอาไปดองใช่ไหม
โยหายก็ไปเลยหมดแล้ว
อันนี้ฝ่ายไหน KFC ไง
ใช่ใช่ใช่เอาไปส่ง KFC
แล้วกูเข้ามาเดี๋ยวไปกระต้มส่งไปอะไม่ใช่ยาซองอะ
เออไว้ทอดไก่มั่งทอดหมู ทอดมะม่วงมั่ง
มา
ไป
ไอโยโย
มาข้าง
มึง
แกเดินดิ
มึง มึงผ่าส้มโอให้ให้บักกิน
อ๋อ กินส้มโอลองชิมส้มโอหน่อยเร็วมา
ไปกินปลาโอกินส้มโอเปล่า
โอ้ยไอ้ต้นนี้หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยอย่าเหยียบต้นไม้นะบักจิต อันนี้ต้นพยุงนะ
อ่ะป๊อปวางเนี่ยก่อนโอเคเอามีดมีด
อ่า
ใช้ที่ถือทันด้วยได้ไหม
มีดผ่า
ก็ผ่าส้มโอให้บักจิตมาเลย
จ้า
เอามากินส้มโอหน่อยแล้ว
ผ่าให้บักจิตกินก่อน
กินเปล่า
มานี่มานี่พา
ผ่า
ผ่านนี่
ผ่า
พา
เลย
ผ่าผ่าเลย
เออ
กินกันแล้ว
ผ่าเลยผ่าเลย
ผ่าครึ่งเลย
กูให้ทีมทาง
แพงอะเนี่ย
อันนี้พันธุ์ดีพันธุ์ดี
อันนี้เกี่ยวกับพี่ตั้มพี่ติ๊กไหม
ส้มโอพันธุ์ดี
เนี่ยแพงมากพันดี
สุดยอดเลย
วันนี้เราจะกินผัดส้มโอดูเลขซะก่อนพี่มันเรียกอะไรคือพวกเขาอะ
อ่านี่ เขาขายลูกโหสามร้อย
ลูกแพงมากส้มโอตัวนี้
แพงแพง
ขึ้นอีกเลขหนึ่ง
อย่ามาเด็ดนะ
ไอ้สิบสอง
เขาจองหมดแล้วนะเนี่ย
อย่ามาแอบแอบนะเขาจองไว้
เออ เดี๋ยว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 เอามีดเอามีดผ่า
อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่อันนี้มีดผ่าให้นี่
เดี๋ยวเย็นๆจะกินด้วยกันอืม
เน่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 เดี๋ยวเอาให้กินเน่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 
เอาลองชิมก่อนให้ชิมก่อน
เอาชิ้นนึง
เน่เน่
เออเออ
แล้วก็ถือเอาซะบ้างเอา
เออ
แล้วบอกหน่อยว่าอร่อยไหมเอาเม็ดออก
เดี๋ยวนะคะ
เม็ดเม็ดเม็ดโอ้โห
อืม
เป็นไง
อืมเต็มดู
เป็นไงอ่า
อันยังก็ไม่เกิดไม่ทันที่หลังเด็กแล้วคนเลยอดเลย
คุยไม่ออกภาษาเลยคุยไม่เป็นภาษา
เออ
กับซ้ำพันหนึ่ง
แล้วเอากลับเอากลับไปกินบ้านด้วยเดี๋ยวเอาใส่ไป
ซ้ำมันหนูนี่ไง
อืมอืมเอากลับไปกินด้วย
มันยังไม่สุกต้องใส่เกลือ
สุกแล้ว
นี่ต้องกินกับน้ำปลา
ได้เกลือก็ได้
อืม เอาอีกเอาอีก
ให้โยให้โย
โอ้ยผมกินแล้ว
ถ้าลูกแบบนี้ฟังนะคะ
อ่า
อันนี้เคอรี่ไหมอืมเพราะว่าหมายถึงว่า
อืม อธิบายหน่อย
ก็อธิบายว่า
ว่า
อยู่กับกูนี่เป็นเดือนสิบเดือนอยู่เดือนที่
ไม่ไม่ใช่จะฟังส้มโอ ไม่ได้ฟังเหรียญสิบ
วันนี้ซื้อออกสิบหก
อ่าโอเคโอเค
ออกได้ อย่าเพิ่งว่าวันนี้ไก่ KFC บอกว่า
บอกว่า
อันที่แบบนี้กินกับน้ำมะนาวก็ได้แล้วแต่สถานการณ์
อย่าเปรี้ยวขนาดจะไปกินมะนาวอีกเหรอ
กูว่าถ้าเธอ
เกลือ
กูกินได้อยู่เมื่อกี้
เอาเหรอเอาโอเค
อืม
เก็บไป
เทน้ำปลา
โอเค เก็บไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงให้เสร็จต่อ
ตัวตัวนี้อ่ะ
อันนี้อยู่สิบหกแล้ว
ตัวเนี้ยเอาตามความเป็นจริงมันคือมะนาวส้มโอ
อันนี้ยี่สิบแล้ว ซื้อออกที่ร้านนันเดชอืม
เหรอ
ครับ
เอาเหรอ
มันคือมะนาวส้มโอ
แสดงว่ามันรสชาติไม่เปลี่ยนไปมากกว่านี้ละ
เฮ้ย
คือมันรสชาติมันคือมะนาว
อ๋อ
แมงมัน
แต่ลูกมันคือส้มโอเขา
อืม
โยโย่
เรียกมะนาวส้มโอ
โอเคเก็บไป เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงให้เสร็จต่อ
แกล้งมัน
เปรี้ยวมากเอาไปทำ
แล้วนี่
ทำแกงส้ม
เราจะเข้าสิบ
ได้
สุดยอดเลยเอาไปทำน้ำจิ้มพวกซีฟู้ด
เอ็ดนะเออเสียงดัง
อ่ะคุณสมจิตเดี๋ยว
เนี่ย
แล้วสิบเอ็ดมันจะเป็นแค่สิบเอ็ดแต่เราไม่มีวิอืม
เก็บไว้เดี๋ยวไปเก็บบ้านต่อ ไปไปเก็บมะม่วงต่อ
เอาเก็บไว้เอาเก็บเก็บไว้ในนี้เออ
ไป
ไปสู้สู้คนละข้าง
เก็บมะม่วงให้เต็มหน่อยก็จะกลับกัน
ไป
อ่ะเดี๋ยวสิบเอ็ดเดี๋ยวสรุป
ไป ไป ระวังไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะชิมไปกับโยกนะเออ.